เรามาพบกัน นะครับ ที่สถานีรถไฟบ้านกูดนะครับ มาเที่ยวพอดี พัก โรงแรม ก็เลยแวะเวียนมาสักหน่อยนะครับ ตอนนี้รถเร็วขบวนที่171กรุงเทพอภิวัฒน์ สุไหงโกลกกำลังจะเข้ามานะครับ อีกประมาณ4 นาทีนะครับ เรามาชม กับความเปลี่ยนแปลงสถานีก่อนนะครับ นี่ครับอาคารสถานีใหม่ แต่ก็ยังใช้อาคารสถานีเก่าอยู่ครับตรงนั้น ก็มีคน ว่าจะมารอ รับญาติหรือ ขึ้นขบวนรถอยู่นะครับ ตรงนั้น สถานีบ้านกูด ก็จะอยู่ระหว่างสถานีโคกตาหอมไปทางด้านทิศเหนือ 7.72 กิโลเมตร ไปทางด้านทิศใต้สถานีนาผักขวง 6.48 กิโลเมตร ก็ใส่ชุดนอนแล้วนะครับ ผมเห็นไฟมาแล้วนะครับตรงนั้น เป็น QSY แน่ๆนะครับ ไฟมาแต่ไกล ออกมาจวงมา ถ้าเกิดผมถือกล้อง สั่นๆหน่อยก็ขออภัยนะครับพอดีผม ถือกล้องไม่ค่อยนิ่งนะครับ ขออภัยด้วย ใกล้มาแล้วนะครับ ข้ามสะพานดำมาเลยนะครับ QSY 5207โอเคนะครับ จังหวะรับหุ่น ก็ มาล่าช้า2 นาทีนะครับ จอด1 นาทีนะครับ เดี๋ยวก็จะออก
ตรงไหนอะลูกไฟเขียว
นี่นะ ออกแล้วนะครับ
ไฟเขียว
สถานีต่อไป
บ๊ายบายเร็วญานินบ๊ายบายเร็ว
บางสะพานใหญ่นะครับ
ญานินบ๊ายบายยัง มา
ออกกรุงเทพอภิวัฒน์ 15:10 น.ถึงที่ สุไหงโกลก 10:10 น.นะครับ ใช้เวลาในการเดินทาง 19 ชั่วโมง ต้องมา14 คันนะครับ ไปแล้ว
จอดไฟได้เลยก่อน ได้เราจริงๆเรามาลงนี้ต้องจอดที่ทีนะ
ไปแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ